โอเค มาแล้วครับ ขบวน ด่วนพิเศษ 13 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเชียงใหม่นะครับ โอเค วันนี้เราสามารถตั้งแต่ขบวน 14 ไปดีที่บางกามาเนาะ โอเคแล้วมาครับ ขบวน 13 ขบวนนี้ไม่จอดรับส่งที่บางนะครับ แต่ไปจอดรับส่งที่พิจิตรนะครับ โอเค QSY เหมือนเดิม